เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เธอแกผู้ชายคนนั้นดิ
วิธีเอาคืนพวกที่ชอบแกล้งเพื่อน
บัวจะว่ายน้ำดีไหม
ไม่หรออืมก็ได้นะ งั้นไปเปลี่ยนชุดกัน
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เธอแกผู้ชายคนนั้นดิ
แล้วทำไมอ่ะ ก็เนี่ยไอตั้นเสียหมีออสการ์ไอเตอร์ไม่เห็นแปลกเลย
โหบัววันก่อนอะพวกมันอะแกล้งฉันหนักมาก
จริงดิ
ใช่ ฉันเนี่ยไม่อยากเล่นเลย เดี๋ยวถ้าเราเล่นอะมันแกล้งเราอีก
เฮ้ย เจอกันอีกแล้วนะพาย
Welcome back bro.
วันนี้แกล้งอะไรอีกดีวะ
ยังไม่จำเหรอวะ วันนั้นพายเกือบจมน้ำนะเว้ย
เออ ก็จริงวะแต่ว่าสักนิดหน่อยนะพอแบบเบาๆวันเนี้ย
เฮ้ย จะดีเหรอ วะ
basic basic
มันก็ได้อยู่นะ
ดูดูมันคุยอะไรกันอะเหมือนวางแผนเลย ไปดีกว่า
อย่า ฉันว่านะ พวกเราอะทำอะไรสนุกๆกันดีกว่า
อะไรอะ
ก็
โอเค
ว่าไงทำไมไม่พูดวะ
ก็มาเล่นน้ำไง มาสระว่ายน้ำ ตกปลามั้ง
โอ้พูดดีหน่อยไว้วะ ฉันก็จะมาเล่นน้ำนั่นแหละใจเย็นเถอะ
ได้ มาเล่นเลย เดี๋ยวพวกเราเล่นเป็นเพื่อน
ใจได้
ไปตั้งกระโดดเลย
หลอกให้แข่งดำน้ำ
มาเดี๋ยวเราให้มันดำน้ำ
หลอกมาใช่ปะ
อืม
ได้มา เฮ้ยพวกนาย
อะไรอะ
แข่งกันดำน้ำเปล่า
เอาไหม
ไม่ใช่เรานะหมายถึงพวกเธอ
เอาปะ
เอาไหม
เอาได้
อ่ะหนึ่งสองสามดำ
มา เฮ้ยอะไรวะโกงไปโกงมาไม่มีใครชนะเลยเหรอเนี่ย
ใครบอกว่าโกงใครโกง
แรงเลย
อะไร
วะไม่มีใครโกง
เออแกเลย
ใครโกง
เฮ้ยได้ผลอยู่นะเว้ยมันทะเลาะกันเอง
เออจริง
วิธีต่อไปหลอกให้มันผลักเราแต่มันจะตกดำน้ำเอง สับขาหลอก
โอ้ยใครขวนเมื่อกี้ตอดใต้น้ำ
เออนั่นดิ
นี่พวกนายอยากวางแผนแกล้งบัวกันปะดูดูดูบัวยืนอยู่นู้น
อะไรวะ ถ้าจะแกล้งแกล้งไงวะ
เออ
เดี๋ยวฉันจะเรียกบัวมาตรงนี้แล้วก็พวกนายผลักบัวตกสระไปเลย
เอาไหมมีตัวช่วยนะเว้ย
เอาดิ จัดมา
เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยออกออกออกไปไป
ไป
ไป
ไปดิ
ออกออกออกเดี๋ยวจะแกล้งบัว
โอเคโอเคโอเค
บัวมานี่หน่อย
มีอะไรอะพาย
เราผลักสองคนเลยไหมวะคนเดียวไม่สนุกกว่า
เออนั่นดิ
เออ
เออไหนก็เอาละ
มา เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะนี่หันหลังมาเราชัดๆเลย
เฮ้ยนิสัยไม่ดีนี่หว่า
ฉันไม่ได้อยากหลังก็พวกนายไม่บอกนี่ว่าพวกนายจะมาตอนไหนอะ
เฮ้ยหรือว่ามันไม่ได้ตั้งใจวะ
เป็นไปได้นะเว้ย
แสบเลยอะ
เล่นทีเผลอ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ทำอะไรผิดแล้วนี่
เฮ้ยเออเล่นอะไรวะ
ไอ้สองคนนี้ทำฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
เออ
เฮ้ยอย่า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 เลย
ขว้างบอร์ด พายอาวุธของพวกเราพร้อมละไป
อย่า อย่า
เฮ้ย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 
เฮ้ย
หลอกผี เธอระวังนะ ตอนนี้มันก็ดึกแล้ว เล่นน้ำตอนกลางคืนน่ะ ระวังผีพายดักค่ะ
ผีพายเหรอ
นี่เลยมานี่เลยมานี่เลย ไปดูกับพวกเรารอบหน้าจะเต็มแน่
ใช่อะโบยผลักฉันทำไมพวกนายไม่เตือนฉันวะ
เออเพื่อนแท้ไหมเนี่ย
เออพวกนายอ่ะ
เอ้า
จะไม่รู้
จะไปรู้เหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ดำน้ำอยู่เมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงวะ
เฮ้ยขึ้นมาก่อนแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ขึ้นก่อน
โอ้โหไม่ได้อะไรวะ
อย่าเพิ่งไป
หนีตายดีกว่า
ลงมาลงมาลงมาก่อนนี่เหรอ เต้ลงมาเต้ลงมาเต้ลงมา
ไปเลยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วช่วยด้วย
อย่าอย่าดึงอย่าดึง เอาเลยเร็ว
ๆเฮ้ย อืม เอาไปเลย
อะไรดีอ่ะพูดเองก็ได้วะ
ฉันนึกไม่ออก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยบอกว่าผมหัวล้าน
ไอ้เตอร์ double challenge ผมหัวล้าน
บูบูบุย บูบูบุย
กระโดดบนโลบาเลยนะแม่
ไปเลย